สวัสดีครับมาแล้วครับผมคนกับสร้างมาฮอดบ้านแล้วนะครับ ครับคนกับสร้างหยุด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  <laughs> เห็นยังไงเห็นยังไงนะ คนกับสร้างมาฮอดแล้ว บ้าวอีสานก็มาฮอดแล้วนะครับผมครับเตรียมตัวเดินทางนะครับ นะครับ เตรียมตัวเดินทางกันนะครับ ไปตามอเนี้ยคนบุรีรัมย์นะครับ ผมไปตามอเนี้ยคนบุรีรัมย์นะครับ เห็นยังไงเห็นยังไงทะเบียนรถเนี่ย ทะเบียนรถอย่างเนาะทะเบียนรถคนกับสร้างทะเบียนไหมเนี่ย ฮะ ครับ รถน้ำก็มาส่งมาที่นี่ รถน้ำก็มาส่ง คนก็สร้าง มันนี่เดินทางมา แต่เสาแล้วบ่
ครับได้เศร้าเลยครับ
ฮะแต่เสาแล้วเตี่ย
ครับผมว่า
โอ
ก็ได้เศร้าเกือบ
้ยถ่าสักสองชั่วโมงเนาะ
อ่าสองชั่วโมงใส่จากไล่
ถ่าสองชั่วโมง
รถมือทะเบียนรถนี่ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเตี่ยทะเบียนรถอ่ะ
นี่
บ้าทะเบียนรถข้างงามเลยวะ
สามตัว
สามตัวเตี่ย
ทะเบียนป้ายแดงออกทะเบียนเอาป้ายแดงถอดออกไปออกป้ายแดงทั้งสองทั้งบนทั้งล่าง
ป้ายแดง ออกป้ายแดงไปป้ายแดงอีกนี่ก็หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งหก
หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งหกเนาะทะเบียนเก่าเนาะ
ครับหนึ่งเก้าหนึ่งหก ครับ
นี่ป้ายได้ป้ายขาวแล้ว
ครับแต่ป้ายขาว
ป้ายขาวสี่เจ็ดห้า
ตั้งกล้องเลย
สี่ ตั้งกล้อง
เอ้านี่ดิอุ้ยบ่มาผิดเลยเอาบ่มาผิดเลย
ตั้งกล้อง ใจล่ะ
โอ้โหเป็นนางโอ้ย
อุ้ยจ้ะ โอ้ผู้ใดน้อยเนาะ โอ้ผู้ใดเหรอคือชุดขาวมาจากทางไหนเนาะนี่เนาะนี่เนาะฮะเพิ่นมาทางไหนน่ะ
ผู้ใด
นั่นน่ะ
เอาไปถามมันเป็นหยังล่ะ
พี่น้องมาจากทางไหนนั่นมานั่งอยู่ศาลานั่น
เอาไปมึงไปถามมึงก่อน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดล่ะย่างมาใส่ชุดขาว
โอ้
ซุ่มเมืองกันนะพี่ใดน้อยเนาะ มาจากไหนเนาะนี่เนาะ
ไป
พุ่นพุ่นพุ่นไปเบิ่งว่ะ
โอ้ถ้าเพิ่นมาจังซี่เขาไปถามมึงครับเพิ่นมีโศกเด้
เอออืม งานเป็นโศกเตี๋ย
ครับถ้าเพิ่นมีโศกเขาก็บอกมาถูกเนาะ
อืม ไปเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งไปไปเบิ่งไปเบิ่ง
ไปหาเพิ่นไป มึงได้ไปน้องเด้อครับเพิ่นมาทางไหนนะครับ
ครับ โอ้เขาระวัง ระวังเดินทางไปหาโอนเนี่ยเตี๋ย
ครับเอาเด้อไปหาเนี่ย
เออเพิ่นมาจากทางไหนเนาะนี่เนาะนะครับ
ปิดปากปิดจมูกก่อน
ปิดปากคนดิปิดปากเด้อ อ๋อปิดปาก โอ้พอพามพอขาว
เอาข้ามตัวดิ
พอขาวมาจากทางไหนเนาะเขาหน่อยเอ้ย มาจากใส่มาจากทางไหนเนาะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ไหนครับ
ไป
ฮะ
ไป
อะไร โมบินานี่
เราวิปัสสนาดีเราเราตัวดีเรื่องวนจับบึงการจ อุดรธานีหนองบัวลำภูขอนแก่นอะไร
โอ้เดินเดินอย่างเดียว
เออเดี๋ยว
เดินอย่างเดียว
เดินอย่างเดียวเลย
ห้ามขี่รถ
ห้ามขี่รถ อยู่ไหนอยู่อยู่เขมรหรืออยู่ประเทศไหน
อืม
ฮะ
อยู่ประเทศไหน
ประเทศไทยไหนบุรีรัมย์
ประเทศไทยอยู่อำเภออะไรนี่
ที่ภูเขา
โอ้
อยู่อยู่ไหนครับ
เบอร์กระสัง
อำเภอกระสัง
อำเภอกระสังนี่
โอ้อำเภอกระสัง
กะแม่ตัวนี้
ไม่กระสัง
นี่ผมนี่เรียว
อ๋อ
เที่ยว
เรียว
อืม อ๋อ เดินเดินทางมาจากไหนครับนี่
จากบุรีรัมย์เลยไปรอบอีสาน
ไปรอบอีสาน
โอ้โหจะไปรอบอีสานเลย
เออ
อ๋อไป เดินเดินธุดงค์
วิปัสสนา
อ๋อเดินธุดงค์วิปัสสนานะครับ
วิปัสสนา
เดินธุดงค์วิปัสสนานะครับ
ยังไงมาหาปู่ฤาษีตัวนี้
ปู่ฮะ
มาหาปู่ฤาษี ปู่ฤาษีผมขออนุญาตฉีดพ่นกับแป๊บนึงได้ไหมเพราะว่าอย่างน้อยฉีดหน่อย
อ่ะฉีดฉีดขอฉีดนะฉีดหน่อยนะครับ
ครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็ไม่นี่เนาะ
ครับ
ครับผมขออนุญาตเด้อปู่ฤาษีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมฉีดเชื้อก่อน ขออนุญาตเด้อปู่อย่าว่ากันเด้อเพราะว่า
ครับ
เราก็เดินทางมาแล้วก็เจอ
มีอันนี้ไหม
นะ
อันนี้
ผ้าโอ้ผ้าผ้าเดี๋ยวมีผ้า
มีอยู่ครับเดี๋ยวเอาให้
มีมีเดี๋ยวมาให้
ให้มามามาปึกเงินมันหมดแล้ว
ครับผมเดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวเอามาให้เด้อ
ครับครับอืม ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตฉีดก่อนเด้อปู่เด้อ
เจ้า
เพราะว่าเราจะได้คุยกันสะดวก
วันนี้เดินทางออกมาจากจากทางไหนครับนี่พักยังไงครับ
นี่พักไปถึงถึงเลยถึงลุงเมืองตรงสองสามแยกมีป่าแล้วล่ะ
อืม
แยกเบอร์อะไรล่ะ
อ๋อ ทำไมทำไมใส่ชุดขาวครับ
เป็นปู่ฤาษีเด้ปู่มหาฤาษี
เป็นปู่ฤาษีใช่ไหม
เจ้า
ปู่มหาฤาษีใช่ไหมปู่มหาฤาษีวิปัสสนา
เขาดีเขามันจะ
อ๋อ
บวชบวชล้างบาป
อ๋อบวชหลังบาปอืม
บาปกรรมมาเยอะ
อ๋อ <laughs> ทำ บวชบวชนานยังครับ
ต้องบวชปีนี้เลยเหรอ
อ๋อบวชปีนี้ก็เดิน
วิปัสสนาไป
เดินวิปัสสนาไปเรื่อยๆรอบ
รอบอีสาน
ถือถือกายวาจาใจ
อีสานนะครับ
เออ
แค่นี้
ไม่หรอก
ไม่ต้องถือเยอะใช่ไหม
เรื่องเยอะ
กายวาจาใจ
จ้ะ
ครับผมนะครับ
ละความโลภโกรธหลง
แล้วก็ละความโลภโกรธหลง
อืมสามอย่างนั่นแหละ
แล้วจุดมุ่งหมายจะไปเนี่ยจะเดินทางไปถึงไหนคิดว่าน่าจะถึงไหน
ดูจะดูจะก็จะชี้ทางไปให้ไปไปทางไหนเนี่ย
โอ้แล้วแต่
ชะตา ชะตากรรมเขาชี้ให้
โอ้ครับ ไหน ไปไปอย่างนี้เรามีตัวเด็ดๆไหม
ก็ห้ามบอกหวย
ก็ห้ามบอกหวย
เออบาป
มันบาปแล้วเขียนได้ไหม
โอ้ย
ไม่ได้
โอ้
ห้ามส่งเสริม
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 อยากได้ก็ทำทำหาเองมาพี่น้องเอง
โอ
คือ้เราจะได้รู้ด้วยตนเองฮะ
โอ้ ไม่ไม่ไม่มีตัวเลขให้กับ
เป็น
เอฟ ซี พี่น้องที่รับชมอยู่เลยตัวนี้ ไม่นอนฝันเนี่ยบอกเอาความฝันก็ได้ไม่ต้องบอกก็ได้
ฮะ
เป็นความฝัน
ไม่มีความฝันมีแต่ของจริงหมดเลย
มีของจริง
มีความจริง
เพียงแต่พวกอสุรกายเยอะ
โอ
ตามป่าตามเขา
้
ทุก
ครับ
นู่นแถวแถวอำเภอบ้านกรวดตามตามดงยางว่ะอสุรกายเยอะ
อืม
โอ้แถวบ้านกวดอยู่แปลง
เป็นเป็นร้อยร้อยตัว
หืม
แปลงแปลงไหนอ่ะบ้านกวด
ฮะ
อยู่แถวแปลงไหน
ทุกแถวดงยางอ่ะ
แถวดงยาง
เออ
โอ้
มีต้องมันเยอะ
แถวโนนโนนดินแดงนี่ได้ผ่านไหม
ไม่แดงเหรอ
ครับได้ได้ผ่านเขามาไหม
ผ่านไปแล้วพระดงใหญ่ทีไปลงออกนู่นสงสารน่ะ
โอ้มาทางสงสาร
ทดสอบ ทดสอบดงใหญ่อะลูกดงใหญ่ผู้เดียว
อืม
องค์ช้าง
ครับ
มีแต่ช้าง
ตรงช้าง
อืม
ช้างก็มีแถวดงใหญ่แล้วก็อยู่เลยโนนแดงไปก็จะมีทางข้ามแถวช้างผ่านอยู่เนาะ
นั่นแหละ
แถวนู่น
มีทางลูกลูกไอ้ทางพวกไอ้คนไม้อะไม้เถื่อนอ่ะ
อืมอืมมันเป็นชายแดนเนาะ
ใช่ทางทางไปไปโคราชเลย
ก็เส้นโคราชนะเส้นลงตราพญาลงโคคัน
ลง ดินแดงไปนู่นออกออกออกตามลูกตามลอยดาลอยป่าไปทางนู่นออกออกไป
โอ้
เขตน้องใหญ่ออกนู่นอ่ะ
ครับแสดงว่าเดินทางมานี่ก็ประมาณกี่เดือนแล้ว
สงกรานต์อ่ะกี่เดือนละ
ตั้งแต่สงกรานต์ที่ผ่านมา โอ
กี่เดือนละ
้ นี่ก็เดือนนี้แล้วเนี่ยเดือนสิงหาแล้วเนี่ย
สิงหาเหรอ
ครับสามสี่เดือนแล้ว
กี่เดือนละ
ครับผม
ปู่
เจอเจอ
ปู่ปู่อายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าโอ้ปู่อายุสี่สิบห้าอ๋อ ก็จะ
ทดสอบดู
อืม
บำเพ็ญดูว่าเราจะได้ดีขนาดไหน
ฮะ อ๋อ
จะมีความอดทนขนาดไหน
แล้วแล้วแล้วจะเดินไปถึงไหนครับ ไป
ไปเรื่อยจนถึงวันตายเลย
โอ
เดินไปเรื่อ้ย
ก็คือชีวิตนี้ก็
ปล่อยวาง
ละแล้วปล่อยวางแล้ว
เออเจ้า
อ๋อนะครับ
ปล่อยวางแล้ว
ชื่อว่าอะไรนะมหา มหาหรืออะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
แล้วสี
มหาวิปัสสนา
มหาวิปัสสนาไม่ใช่
มหามหาปู่ฤาษี
มหาปู่ฤาษี
ๆหาปู่ฤาษี
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
นี่ไงครับอ๋อ
มหาปู่ฤาษี
อ๋อมา
คนจะบวชเขาเยอะ
ฮะ
จะไปเยอะกันแต่ยังยังเปิดทางไม่ได้
อืม มหาปู่ฤาษีนะครับมาเดินธุดงค์เดินวิปัสสนาไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
จ้า
ไปเรื่อย
ไม่ขึ้นรถไม่เรี่ยอะไรไม่อะไร
ไม่
ๆอืม
แล้วแล้วส่วนที่ ได้มาก็มีคนเขาถวาย
แล้วเขาจะให้
แล้วแต่เขาจะให้ถ้าไม่มีให้ก็ไม่ได้กิน
มันมืดมันมืด
ก็ไม่กิน
โอ้
อืมอืม
ก็ทดสอบรู้ว่าคนมีบุญขนาดไหน
ครับ
คนนี้มีคนมีบุญใจบุญขนาดไหนแต่ละอำเภอแต่ละว่าพื้นที่มา
โอ
อ้ืม
ทดสอบดูใจใจของมนุษย์ แต่คนรักษาที่หน้าหาน้อยนะหายากนะ
ครับ
แต่หมู่บ้านมีน้อย
ครับ
ในนี้มีอะไรครับมีเปิดให้ดูได้ไหมเป็นบาท
มีแต่บาท
โอ
อื้
บาทเพิ่งได้มาให้
ม
ก็ได้มาก
มา
อืม
โอ้มีตัวเลข
ตอนแรกยังไม่ใช้หรอก
อืมไม่มี
ตอนแรกยังไม่ใช้บาทหรอกเพิ่งได้มา
ครับ
เอาหมุนนี่
<laughs> เอานี่แหละเอาเอาอายุปู่นี่แหละสี่สิบห้าดีแล้ว เอาอายุปู่นี่แหละอายุปู่สี่สิบห้า
ตัวเลข
ห้ามมีชื่อนามห้ามมีชื่อดังเลยดับชื่อดับนามทิ้งออกหมด
ครับ ครับ
เดี๋ยวแค่นี้แหละพอแล้วเพราะว่าไม่อยากดังดังชื่อมัน
ครับ ครับ ไม่บอกชื่อครับ
ห้ามดัง
ครับครับไม่บอกชื่อไม่บอกเสียง
แต่ เอาอย่างนี้ก็ เอฟ ซี อยากจะชอบก็ อายุปู่ก็ สี่สิบห้าปีเนาะ
จ้า
สี่สิบห้าปี อ่าเผื่อ เอฟ ซี หลายท่านอยากจะได้นำไปเสี่ยงโชคก็เป็นบุญเนาะ
อ่าเราไป
สำหรับท่านใดเด้อที่เดินทางถ้าเห็นปู่ก็ช่วยช่วยก็ซอยดูดูแลเรื่องน้ำเรื่องอย่างน้ำในเนาะสำหรับรายทาง
น้ำ น้ำ
น้ำกินน้ำดื่มเนาะ นะครับถ้าเห็นนะครับเด้อสิเดินทางไปสายจันทร์นี่สิเดินทางไปคูเมืองกันบ่ครับนี่
คูเมือง
เข้าบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
แล้วจะออกไปเส้นไหนต่อ
นะครับผมอายุปู่สี่สิบห้าก็ลองเอาไป
กลับไป ไปบ้านหาญาตินิดนึงก่อน
ลุ้นดูนะครับผมนะครับ
ฮะ
เยี่ยมญาตินิดนึงก่อน
อ๋อที่กระสังนะ
ก็เดินทางนะครับผม
อ๋ออยู่อยู่ที่
ครับสละ
ว่ามันแห้ง
กระสัง
นะครับ
แล้ง
สละทุกอย่างนะครับผมก็เดินทางวิปัสสนาไปเรื่อยๆนะครับ
เพราะว่าพื้นที่มันแห้งแล้งหลายหลายหลายพื้นที่
ครับผมก็
ต้องไปบำเพ็ญในเขา
จะเดินทางเนาะวิปัสสนาไปเรื่อยๆ
จ้ะ
นะครับ ครับ
ไม่ไม่ขึ้นรถเนาะปู่เนาะ
อ่ะ
ไปคือรถ
เดินเดินอย่างเดียว
คือรถมันเยอะ
โอ้มานเยอะ
รถเขาจะพังเอาเนาะ
โอ
โอ้ครับ
้
พวกสัมภ
เดือน
เราจะสงกรานต์เนาะ
ตั้งแต่สงกรานต์
ในสงกรานต์
ตั้งแต่สงกรานต์
สงกรานต์
ไม่มีอะไรจะมีแต่หม้อกับกาหนึ่งเอ้ไปเรื่อยๆไปนู่นได้
สงกรานต์
ได้เขาให้บาทตรงนู้นตรงตรงนู้น
อืม
ตรงแม็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป่าบ้านมันว่างเขาทิ้งไว้ในป่าเยอะ
ครับ สี่ห้าครับผมสี่ห้าลองลุ้นดูนะครับผมสี่ห้า
เดี๋ยวแอดมินจะเอาผ้า
นะครับ
สบงมาให้ด้วยแล้วก็
สี่ห้านะครับผมอายุปู่ฤาษีนะครับผมที่จะเดินทางนะครับ
เอามาให้เอามาถวาย ปู่เนาะ
วิปัส กรรมฐานนะครับรอบภาคอีสานเหมือนกันนะครับ ก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับถ้าหากท่านใดเห็นก็
ดีแต่ว่า
น้ำถวายนะครับน้ำข้าวถวายกับปู่ด้วยนะครับผม
ผมเป็นนักข่าววันนี้เห็นปู่